วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ ปล้นโลกด้วยสูท ที่แลกมาด้วยคราบน้ำตาคนทั้งโลก มึงเชื่อปะว่าความฉิบหายในกระเป๋าตังค์มึงวันนี้ ค่าข้าวที่แพงขึ้น เงินเฟ้อที่แดกเงินเก็บมึงจนเกลี้ยง ต้นตอแม่งไม่ได้เกิดจากโรคระบาดหรือสงครามเหี้ยอะไรหรอก แต่แม่งเกิดจากความโลภของคนใส่สูทกลุ่มหนึ่งในอเมริกาเมื่อ 15 ปีก่อน ยินดีต้อนรับสู่วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ หรือชื่อหรูๆว่า Subprime Mortgage Crisis เรื่องราวที่สอนให้รู้ว่า โลกนี้แม่งไม่มีหรอกความยุติธรรม มีแต่ผู้ล่ากับเหยื่อ และพวกมึงทุกคนคือเหยื่อ วันนั้นโลกเกือบแตกสลาย แต่รู้ไหมใครรอด ไอ้คนก่อเรื่องไง แม่งรอด แถมรวยกว่าเดิม วันนี้กูจะเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือก ลอกคราบไอ้พวกปีศาจในคราบนักบุญ เอาให้มึงรู้ว่าโลกการเงินแม่งสกปรกแค่ไหน เตรียมทิชชู่ไว้ซับน้ำตาได้เลยสัตว์ ย้อนกลับไปช่วงปี 2000 อเมริกาแม่งขายฝันคำโตที่เรียกว่า American Dream ใครๆ ก็ต้องมีบ้าน มีรถ มีหมาวิ่งในสนามหญ้า แต่หลังจากเหตุการณ์ 911 เศรษฐกิจแม่งทรุด รัฐบาลกลัวคนไม่ใช้เงิน ธนาคารกลาง หรือเฟดเลยลดดอกเบี้ยลงต่ำติดดิน ต่ำจนเหมือนแจกฟรี เพื่อล่อให้คนเอาเงินออกมาใช้ ทีนี้ธนาคารพาณิชย์แม่งได้ใจ เงินมันหาง่ายนี่หว่า ปกติเวลาจะปล่อยกู้ซื้อบ้าน ธนาคารต้องเช็คเครดิตใช่ปะ เงินเดือนเท่าไหร่ จ่ายไหวไหม แต่ยุคนั้นไม่ต้อง มึงไม่มีงานทำเหรอ เอาไป มึงไม่มีรายได้เหรอ เอาไป ไอ้เหี้ย นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของคำว่าซับไพรม์แปลภาษาชาวบ้านคือ ลูกหนี้เกรดขยะ คนขับรถบรรทุก คนถูพื้น หรือแม้แต่ชื่อหมา แม่งยังกู้ซื้อบ้านได้ห้าหลัง เพราะทุกคนเชื่อคำโกหกคำโตว่า ราคาที่ดินไม่มีวันตก มีแต่ขึ้นกับขึ้น แต่ธนาคารแม่งฉลาดแกมโกงสัตว์ มันรู้ว่าไอ้พวกลูกหนี้เกรดขยะพวกนี้ เดี๋ยวก็ต้องเบี้ยวหนี้ มันเลยไม่อยากถือหนี้เน่าๆไว้กับตัว มันเลยใช้วิชาเล่นแร่แปรธาตุทางการเงิน สร้างนวัตกรรมนรกที่เรียกว่า CDO หรือ Collateralized Debt Obligation ฟังดูยากใช่ไหม กูอธิบายง่ายๆ สมมุติมึงมีขี้หมากองหนึ่งหนี้เน่า ไม่มีใครอยากซื้อใช่ปะ ธนาคารแม่งเอาขี้หมาไปผสมกับช็อกโกแลตหนี้ดีนิดหน่อย กวนรวมกัน ใส่กล่องทองคำหรูหรา แล้วแปะป้ายว่าช็อกโกแลตพรีเมียม AAA แล้วเอาไปหลอกขายให้นักลงทุนทั่วโลก กองทุนบำเหน็จบำนาญคนแก่ รัฐบาลต่างประเทศ หรือแม้แต่ธนาคารด้วยกันเอง มึงอาจจะถามว่า อ้าว แล้วไม่มีใครตรวจสอบเหรอวะ มีสิ สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือไง Rating Agencies แต่โลกความจริงคือ พวกนี้ก็รับเงินจากธนาคาร ถ้ากูไม่ให้เกรด AAA มึง มึงก็ไปจ้างเจ้าอื่น สรุปคือ กรรมการแม่งรับส่วย ช่วยกันเปลี่ยนก้อนขี้ให้เป็นทองคำ แล้วกระจายพิษร้ายไปทั่วโลก ปี 2007 งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา ดอกเบี้ยเริ่มปรับขึ้น ไอ้พวกคนกู้เกรดขยะที่เคยกู้มาง่ายๆ เริ่มจ่ายไม่ไหว ทีนี้แหละความบันเทิงบังเกิด คนเริ่มเบี้ยวหนี้ บ้านโดนยึด เอาบ้านมาขายทอดตลาด บ้านล้นตลาด ราคาบ้านร่วงดิ่งเหว จำไอ้กล่องช็อกโกแลตขี้หมา CDO ได้ไหม พอแกะกล่องออกมา กลิ่นเหม็นเน่าแม่งโชยออกมาทันที มูลค่าแสนล้านกลายเป็นศูนย์ในพริบตา 15 กันยายน 2008 วันที่โลกต้องจารึก Lehman Brothers ธนาคารยักษ์ใหญ่ที่มีอายุ 158 ปี ล้มตึง เหมือนยักษ์โดนตัดเอ็นร้อยหวาย วินาทีนั้น ความเชื่อมั่นในระบบการเงินโลกพังทลาย ธนาคารทุกแห่งไม่กล้าปล่อยกู้ให้กันเอง เพราะไม่รู้ว่าใครถือขี้ไว้บ้าง เลือดสาดเต็มกระดานหุ่น เงินของคนทั้งโลกหายวับไปกับตา และนี่คือจุดที่เหี้ยที่สุดของเรื่องนี้ แทนที่ไอ้พวกนายบรรณาการที่ก่อเรื่องจะติดคุก รัฐบาลสหรัฐบอกว่า พวกนี้ใหญ่เกินกว่าจะปล่อยให้ล้ม หรือ too big to fail เลยเอาเงินภาษีของประชาชน เอาเงินอนาคตของพวกมึงไปอุ้มพวกมัน แจกเงินพวกมันเป็นแสนล้านดอลลาร์ เพื่อให้โบนัสผู้บริหารยังจ่ายได้เหมือนเดิม ขณะที่คนธรรมดา บ้านโดนยึด นอนข้างถนน ตกงาน ครอบครัวแตกสลาย นี่คือกฎที่เรียกว่ากำไรกูเอา ขาดทุนมึงจ่าย หรือ privatize profits socialize losses ไม่พอ ธนาคารกลางเฟดเริ่มกดสูตรโกงเกมด้วยการทำ QE หรือการพิมพ์เงินออกมาดื้อๆแบบไม่อั้น อัดฉีดเข้าระบบเพื่อพยุงศพคนรวย ผลลัพธ์เหรอ เงินดอลลาร์ล้นโลก ค่าเงินด้อยค่า สินทรัพย์เสี่ยงพุ่ง และนั่นคือสาเหตุที่ทำไมวันนี้ ข้าวจานละ 50 บาทของมึงถึงดูน้อยลงทุกวัน เพราะพวกมันขโมยมูลค่าเงินมึงไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว สุดท้ายใครเจ็บที่สุด ไม่ใช่พวกใส่สูทบนตึกร้าฟ้า พวกนั้นแค่เปลี่ยนบริษัท เปลี่ยนนามบัตร แล้วก็รวยต่อ แต่คือลุงจรที่เกษียณแล้วเงินเก็บหายหมดเกลี้ยง ต้องกลับไปทำงานล้างจานตอนอายุ 70 คือครอบครัวสมิธที่พ่อฆ่าตัวตายเพราะหาทางออกไม่ได้ ทิ้งลูกเมียให้เผชิญโลกที่โหดร้าย วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ไม่ใช่แค่วิกฤตการเงิน แต่มันคือการปล้นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ปล้นความฝัน ปล้นอนาคต และปล้นศักดิ์ศรีของเป็นคน วันนี้แผลเก่ายังไม่หายดีหนี้ของอเมริกาทะลุเพดานไปไกลลิบ พวกมันยังพิมพ์เงินไม่หยุด และฟองสบู่ลูกใหม่กำลังถูกเป่าให้ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น รอวันที่มันจะแตกใส่หน้าพวกเราอีกครั้ง คำถามคือ ถ้าวันนั้นมาถึงอีกรอบ มึงมีที่หลบหรือยัง หรือมึงจะยอมเป็นแค่ตัวประกอบในฉากจบที่พวกมันเขียนบทไว้ ให้มึงตายฟรีเหมือนเดิม โลกนี้ไม่มีที่ยืนให้คนอ่อนแอ และไม่มีความเมตตาในโลกทุนนิยม